สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ เพื่อนๆ น้องๆ ทุกท่านนะครับ ก็ตามแผนการของนายฮุนเซนนะครับ ผู้นำของเขมรนะครับ ก็นายกของไทยเรานะครับ ก็จบลงนะครับ หมดวาระไปนะครับ ด้วยฝีมือของนายฮุนเซนนะครับ พูดถึงประเทศไทยของเรานี่ก็ใช้นายกเปลืองจริงๆ เลยนะครับ แต่ละปี แต่ละคนนะครับ อยู่ได้ไม่ครบนะเทอมเลยนะครับ นายอนุทินนะครับ ก็ไปจับขั้วกับสีส้มนะครับ ก็สีส้มก็ยื่นข้อเสนอให้นะครับ ถ้าเกิดว่าโหวตให้นะครับ โหวตให้นายอนุทินนะครับ ก็ขอแลกเปลี่ยนนะครับ กับการแก้กฎหมายนะครับ แล้วก็ขอให้ดำรงตำแหน่งอยู่ได้ 4 เดือนนะครับ แล้วก็ให้อนุทินยุบสภานะครับ ก็ผมมาคิดดูแล้วนะครับ ก็ไม่ธรรมดานะครับ นายกนะครับ มีแต่คนอยากเป็นนะครับ ขนาดแบบว่าเป็นแค่ 4 เดือนนะครับ 4 เดือนก็เอานะครับ เพราะว่าอนุทินนะครับ พรรคภูมิใจไทยนะครับ ก็คงจะคิดว่าถ้าเกิดว่าไปลงชิงตำแหน่งนะครับ ไปลงเลือกตั้งก็คงจะไม่ได้นะครับ ก็อยากจะเป็นนายกรัฐมนตรีสักครั้งหนึ่งนะครับ ในชีวิตนะครับ ก็ใครๆ ก็อยากเป็นนะครับผม แต่ก็ต้องมีกฎมีเกณฑ์นะครับ ตามช่องทางนะครับ มีกฎหมายควบคุมอยู่นะครับ ก็คิดว่าถ้าเป็นผมนะ ผมคิดว่าถ้าเศรษฐกิจนี่ก็ไม่น่าจะพ้นเพื่อไทยนะครับ เพราะว่าเขาเก่งในด้านนี้นะครับ ตอนนี้ผมก็ไม่เป็นใจไม่ชอบพรรคไหนเลยนะครับ แต่พรรคอื่นๆ นี่ก็ไม่เห็นว่าจะมีใครนะครับ จะมีใครที่สามารถที่จะทำเกี่ยวกับเศรษฐกิจได้นะครับ ก็มีข่าวมานะครับ ก็เขาก็พูดกันว่านะครับ ว่าถ้าเกิดว่าจะจัดการเขมรนะครับ ก็จะต้องเปลี่ยนรัฐบาล เปลี่ยนนายกใหม่นะครับ โดยที่ไม่ต้องเป็นนายกของพรรคเพื่อไทยนะครับ เพราะว่าครอบครัวของตระกูลชินวัตรนะครับ เป็นญาติกับฮุนเซนนะครับ เป็นเกี่ยวดองกันนะครับ ญาติพี่น้องเขาแต่งงานกันนะครับ มีความผูกพันกันนะครับ แล้วผมคิดว่ามันก็มีส่วนบ้างนะครับ แล้วก็ไม่มีส่วนบ้างนะครับ ผมคิดว่าเขาไม่น่าจะทำได้นะครับ เพราะว่า มันบ้านเมืองเรามีกฎนะครับ มีกฎหมายนะครับ แล้วก็เป็นในระบอบประชาธิปไตยนะครับ อาจจะเป็นไปได้ แต่ว่าไม่น่าจะเป็นไปได้ทั้งหมดนะครับ เรื่องผลประโยชน์ถ้าเกิดว่าคุยกันลงตัว ก็อาจจะไม่แน่นะครับ ถ้าเกิดว่า แบ่งผลประโยชน์ทางทะเลนะครับ กับ ทางเขมรนะครับ ก็อาจถ้าเกิดว่ามี เงินมีทองนะครับ ทางฮุนเซนนะครับ ได้ผลประโยชน์นะครับนาย ฮุนเซนก็อาจจะแบ่งให้นะครับ แต่ว่า โดยทางนายกรัฐมนตรีของเราเนี่ยก็ไม่น่าจะสามารถที่จะ ไปกินแบบ เยอะๆนะครับ ไปกอบโกยเอาแบบเยอะๆ ก็คงจะเป็นไปไม่ได้นะครับ โดย ประเทศไทยของเราก็มีกฎหมายอะไรอยู่นะครับ ก็ ไม่ธรรมดานะครับ กลับมาวนมาถึง ไอ้ฮุนเซนนะครับ ก็ สรุปก็คือ เขาทำได้นะครับ เขา เอานายกไทยกระเด็นได้นะครับ สุดยอดเลยนะครับ ก็ อันนี้ พูดถึงทางกฎหมายทางไทยเราเนี่ย เข้าทางของฮุนเซนหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่า เรามีกฎหมายเนาะก็ต้อง ศาลรัฐธรรมนูญก็จะต้อง คิดพิจารณาไปตามกฎนะครับ โดยส่วนตัวแล้ว ผมคิดว่า นายกอิงนะครับ น่าจะคุย แบบ ที่สนทนานะที่คลิปเสียงที่ ทำให้ ตัวนายกเองกระเด็นนะครับ ก็ธรรมดานะครับ คุยกันในเรื่องของ ความสนิทสนมนะครับ คิดว่า ไม่น่าจะเกิดอะไรนะครับ อยากจะ รู้นะครับ อยากจะรู้ว่าฮุนเซนเนี่ยอยากได้อะไร คิดอะไรอยู่นะครับ แต่ก็ โดนนะครับ ฮุนเซนนี่เป็น เผด็จการ เป็นไอ้พวก จอมโกงนะครับ ก็เป็นพวกที่แบบว่าฉลาดนะครับ ฉลาดแกมโกงนะครับ ก็ นี่แหละครับ เขาถึงอยู่ได้นะครับ ไม่ว่าใครก็อยู่กับเขาไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าไม่เข้าข้างเขานะครับ ไม่อยู่เป็นฝ่ายเขานะครับ ก็กระเด็นหมดนะครับ แม้แต่ อินฟลูเอนเซอร์นะครับ ไม่พูดเข้าข้างนะครับ พูดไม่เข้าข้างไม่ได้นะครับ สุดยอดเลยนะครับวันนี้นะครับก็ได้รับข่าวดีนะครับ มีข่าวดีว่า ประเทศไทยของเราก็จะ มีการล้อมรั้วนะครับ ล้อมรั้ว ถาวรนะครับ คือก่อกำแพงกั้นนะครับ ระหว่างเขมรกับไทยเลยนะครับ ก็จะมีกำแพงนะครับ แล้วก็ลวดหนามสามชั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นแผนการนะครับที่จะทำนะครับ ถ้าเกิดว่ารัฐบาลอนุมัตินะครับ เรื่องงบประมาณไม่มีปัญหานะครับ คือตามข่าวนะครับ ไทยเราทำได้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็เขาก็จะไปทำในส่วนที่ในเขตที่คือดินแดนของไทยนะครับ คือปักปันดินแดนแล้วนะครับ คือดินแดนที่ไม่ใช่ข้อพิพาทนะครับ แก้ปัญหาเรื่องเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย แล้วก็การพนันนะครับ ยาเสพติดนะครับ สนับสนุนครับ ผมว่าดีครับ ก่อกำแพง ถ้ามีงบประมาณนะครับ ผมว่าก่อกำแพงไปให้ทั่วประเทศเลยนะครับ เราจะได้มีเกาะนะครับ มีกำแพงเพื่อที่จะป้องกันนะครับ สิ่งที่ไม่ดีนะครับ ยาเสพติดนะครับ เล็ดลอดเข้ามานะครับ มันก็จะเข้ามายากขึ้นนะครับ ถ้าเกิดว่าในวันข้างหน้าใครจะมารวมกับเรานะครับ เราก็สามารถที่จะทุบกำแพงรวมกับประเทศนั้นได้นะครับ พี่ๆ เพื่อนๆ น้องๆ มีความคิดเห็นอย่างไรบ้างครับ ก็คลิปนี้ก็มาพูดมาคุยกันเท่านี้ก่อนนะครับผม รบกวนกดติดตาม รบกวนกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม